ลงไลฟ์ได้สามร้อยสี่ร้อยมาเทื่อละยี่สิบเทื่อละนั่นอยู่ ยี่สิบสามสิบ ลมบนเพิ่นมาให้ดีใจอยู่ ลงไลฟ์แล้วได้หลายร้อยอยู่พี่น้อง ขอบคุณลมบนเด้อพี่น้องขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจ มื้อนี้ก็สิพากันไปลอยกระทงเบิดแล้วเนาะเบิ่งทรง มื้อนี้ก็สิไปลอยกระทงเนาะพี่น้องเนาะ ลอยกระทง ไปอั่นขอขมาแม่น้ำ ปีหนึ่งก็มีครั้งหนึ่งลอยกระทง ประเพณีแต่ดั้งแต่เดิมของ คนไทยเราเนาะพี่น้องเนาะ ของประเทศไทยเรา ทั่วโลกทั่วไทย ขอบคุณสามล้านดวงใจเด้อพี่น้องขอบคุณสามล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆเป็นกำลังแรงใจให้ ไปย่างเที่ยวก็เหี่ยย่อยปักๆขนาดอาบน้ำแล้วยังค่อยไปเดะเนี่ย นี่ก็สิอาบน้ำซะก่อนจั่งค่อยสินอนไปย่างกลับคืนมาก็ร้อน เหี่ยย่อยปักๆคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย บ่อาบน้ำนอนบ่ได้ดอกร้อน มาฮอดว่าสิไปอาบน้ำเลยก็ เหี่ยก็บ่ทันยุบอยู่ เออสิไปอาบน้ำซะก่อนจั่งค่อยสินอนได้บ่บ่อาบน้ำบ่ได้ดอก ไปย่างคราวเดียวก็เหี่ยย้อยเหี่ยยางพี่น้องเอ้ยร้อนแรง อากาศบ่ค่อยดีนำ ว่าสิไปเอาต้นไม้เลยเอา ขวดไปให้เขาเจ้าซื่อซื่อต้นไม้ก็บ่ได้ มีแต่ต้นใหญ่ใหญ่เลยบ่เอามา มีซุมเลยอั่นเอาขวดน้ำให้เขาเจ้าซื่อบ่ได้เอาขวดน้ำกลับมาแล้วเลยเอาขวดน้ำให้เขาเจ้าซื่อบ่ได้ เขาเจ้าเอาเบิดหนีจากมีแต่ต้นใหญ่ใหญ่เลยบ่เอามาโอ้ต้นใหญ่ใหญ่โพดบ่เอามาดอก เอามาก็หิ้วหนักหั้น บ่เอามาดีกว่า เขาเจ้าว่าเอาบ่เหลือแต่ต้นใหญ่ใหญ่ว่าซั้น บ่บ่เอาดอกว่าซั้นเอาขวดน้ำไปซะซั้นดอก ก็เลยเอาขวดน้ำให้เขาเจ้าเบิดเลยหิ้วขวดน้ำไปหลายหลาย มันบ่ต้นไม้บ่เหลือ เหลืออยู่เหลือต้นใหญ่ใหญ่พี่น้องเอามาบ่ได้ดอกมันหนัก ธนกรก็ไปนำอยู่เลยว่าโอ๊ยบ่เอาดอกกอนต้นใหญ่โพด บ่เอาดอก เอาขวดให้เพิ่นซะก็เลยเอาขวดให้เขาเจ้า เอาขวดไป เอาขวดน้ำไป เลยให้เขาเจ้าไปเลยเจ้าของก็เลยบ่เอาพี่น้อง เลยว่าเอาเอาเอาขวดน้ำซะซั้นบ่เอาไปดอก บ่ได้ดอก เลยบ่ได้มา บ่ได้นำเขาเจ้าเลย เหลือแต่ต้นใหญ่ๆโพดเอามาบ่ไหวพี่น้องต้นใหญ่โพดแต่ว่าผู้เขาเจ้ามีรถมอไซค์เขาเจ้าก็เอามาอยู่เห็นเขาเจ้าเอาอยู่ซุมเขาเจ้ามีมอไซค์ไปนำเนาะเขาเจ้าหิ้วมาเขาเจ้าเห็นเขาเจ้าหิ้วมาขึ้นรถมอไซค์ไปเจ้าของย่างเนาะซั่วสิมาฮอดบ้านก็ไกลเติบอยู่เดะเกือบกิโลพู้นเดะพี่น้องก็เลยบ่เอาหิ้วขวดน้ำไปซื่อก็เลยบ่หิ้วกลับดอกเลยให้เขาเจ้าขอบคุณสองล้านดวงใจเด้อพี่น้องขอบคุณสองล้านดวงใจลมบนข้อยไปไสเบิดน้อมื้อนี้ลมบนลมบนข้อยไปไสเบิดน้อสวัสดีค่ะห้าล้านดวงใจมาแล้วมาแล้วลมบนมาช่วยแล้วได้ห้าล้านดวงใจแล้วนะลมบนมาแล้วลมบนมาแล้ว